ผมมาแล้วครับผม ผมมาแล้วผมมาแล้วผม สวยจัดๆโอเค ตัว damage เขาหายไปแล้วนะฮะ เอามังกรเลยเพื่อน เอาละครับผมก็สวัสดี <laughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับรายการ Just4Game กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะฮะผมเราก็อยู่กับ mage ตัวหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยไม่เอามันมาเล่นเลนกลางนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัว mage ที่สามารถยืนเลนข้างกดตัว fighter ได้นั่นเองนะฮะผมก็คือมาจ้านั่นเองนะนี่ โอเคนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะเอามาจ้ามายืนเลนกลางนะครับผม <laughs> ตัวมาจ้าเนี่ยนะครับผมมันเป็นตัวที่กดเลน offlane นะฮะสำหรับหลายคนก็เอาไปเล่น offlane อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาดูกันว่าถ้าเอามาจ้ามายืนกลางเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวที่สามารถกดเลนกลางได้แล้วก็มันค่อนข้างได้เปรียบ mage ฝั่งตรงข้ามเลยก็เพราะว่าเราไม่มี mana นั่นเองนะฮะว่าในเรื่องของ stun เราจะไม่มีนะครับผม เราจะมีแค่ slow นะฮะสำหรับมาจ้านะครับ slow แล้วก็ดูดเลือดนะฮะวันนี้เนี่ยอยู่กับการกด solo rank นะฮะ solo rank กันเลยนะครับผมเราจะไม่เล่นแบบปกตินะฮะเราจะเล่นแบบลง rank กันเลยนะฮะเอลซู เอลซูสวัสดีโอ้โหไม่ได้นะครับ โชว์เจอคลิซี่นะฮะ เจอคลิ นะครับผม ถือว่าคลิซี่นี่ skill ไกลกว่าเรานะฮะแต่เราก็ไกลเหมือนกันนะครับผม แม่สาวมาจ้าเพื่อนเราเวทว่ะท่านผู้ชม จังหวะนี้นะฮะเพื่อนของเราแอบเนียน เล่นบทสายลับเข้าไปพุ่มหญ้าได้ไหมสวยครับผมได้นะฮะเอาได้คนด้วยไหมเนี่ยโอ้โหได้คนด้วยนะเนี่ย slow ให้หนึ่งทีปึ้ม execute โดยแพนด้านะครับผมเก็บไปนะฮะ ถอยดีกว่าเว้ย นี่ฮะเราจะไม่ลึกเอลสุโอ้โหหายตัวมาทำไมเพื่อนโดนไปเจ็บเหมือนกันนะครับผมในจังหวะนี้นะฮะ ระวังคลีซี่ยก ชิ้นแรกนะครับผมโอ้ยเราจะออกเป็น นี่ฮะ Phoenix Tear ก่อนนะครับผมจริงๆมาจ้าเนี่ยไม่ต้องออก Phoenix Tear ก็ได้นะแต่ว่าในเกมนี้ผมจะออกนะครับผม เพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยเราก็ดูดเลือดไม่แรงนะฮะ จนกว่าเราจะได้เลอาบิชชิ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ออก Phoenix Tear มาก่อนนะฮะเพื่อที่เลเวลเราเลื่อนเนี่ยเราก็จะได้เลือดนะครับผม แล้วก็รองเท้านะฮะจะออกเป็นรองเท้ากันสถานะนะฮะ เราจะไม่เน้น damage นะครับผมสำหรับมาจ้าเลนกลางเพราะว่า เรานะครับผมเป็นตัว slow นะฮะ จริงๆมาจ้าเนี่ยไม่ต้องออก damage มันก็แรงนะครับผม <laughs> skill มันแอบแรงนะฮะมันเป็นตัวที่เหมือนไม่แรงแต่มัน โอ้โหลิงโอ้โหสวัสดีครับผมโอ้โหลิงของเราโคตรห้าวโคตรเอาแล้วโอ้โหจะตาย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 แล้ว ฉันจะตายแล้ว เอาลิงรอดเฉยนะครับผม ถอยนะฮะ ลิงรอดได้ไงวะเนี่ยดูเลือดลิงโอ้โหสุดยอดครับผมลิง ขอยกนิ้วโป้งให้นะฮะ เอาวะ เล่นมาจ้าไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะครับผมเพราะว่า skill ของเรานี่ดูดเลือดจุบจวบแรงมากนะฮะสตรึบ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้มีเรียบิชชิงนะก็ดูดเลือดแรงเราเห็นไหม นี่ก็ถือว่าแรงนะฮะปล่อย skill ไปหนึ่งทีได้เลือดมาประมาณครึ่งข้อนะครับผม แล้วก็ Phoenix Tear ด้วยเวลา level up นี่ไม่ต้องกลับบ้านรัวๆนะครับ ตอนนี้ลูกเกมของเราเหมือนว่าจะ ลงมาเล่นเลนล่าง ลงมาเล่นเลนล่างเยอะๆนะฮะแพนด้าสวยครับผมเอาเขาอ๋อไอ้เพื่อนของเราสุดยอดมากคัก นะครับ แพนด้ามัน <laughs> แพนด้ามันกดโจมตีมังกรรัวๆเลยนะครับผมแพนด้าฝั่งเรา ก็กดรัวอะไรขนาดนั้นเนาะเพื่อนฮะโอเค เอลสูโดนเทลเก็บไปนะครับ มา สวยแต่ว่าคริซี่เก็บลัมเบอร์ได้เนี่ย เลนบนมีแพนด้าเจอทาร่านะฮะ ก็ถือว่า สมน้ำสมเนื้อนะครับผมโอเคลิงเก็บได้นะฮะ ยังไงเอ้ยตอดได้ตอดได้เนี่ยมันกดอีกแล้วเห็นไหม แพ <laughs> นด้านี่สั่งตีมังกรรัวๆ โอเคเดี๋ยวตีให้เพื่อน ลิงมันยังไม่มาก็ตีไม่ได้นะฮะ โอเครับไปหนึ่ง skill สำหรับการสาดคลื่นแห่งความมืดของข้า เจ้าแพนด้า แพนด้าเขาก็ไม่กล้าเข้าเรานะเพราะว่า ulti เรามันเกรียนนะครับผม <laughs> แต่เฮ้ยบัต แล้วก็เอ้ยหลบกระสุน นะฮะแพนด้าได้ป้อมโชว์เข้าให้ เอลซูนี่ก็เอาจริงเอลซูค่อนข้างที่จะเกลียดมาจ้าเลยนะฮะ โอเคเพราะว่ายิงเท่าไหร่เราก็ดูดเลือดกลับมาได้ <laughs> เอากูอีกแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำนะฮะ ขอดูดกับเอลซูหน่อยชุบชวบ โอเคนี่กดอีกแล้วแพนด้าแพนด้าจะกดอะไรนักหนาวะเนี่ยเพื่อน <laughs> แพนด้านี่สั่งตีมังกรรัวๆเป็นไรแพนด้าแพนด้านี่เหมือนแบบนิ้วเขาเนี่ยอยู่ไม่สุขนะ <laughs> โอเคน่ากดอีกแล้วเห็นไหมรวมตัวเตรียมบวกรวมกลุ่มโอ้โหกดรัวๆนี่ฮะโอเค นะโดนไล่แล้วเพื่อนช่วยอยู่ ช่วยอยู่จ้าโอ้โหยังไงทารากด ulti ไปแล้วจังหวะนี้ลิงเข้ามาช่วยนะครับผมแล้วก็ซึมเขาให้ด้วย skill 2บลัซึมเขาให้ด้วย skill 1นะครับผม <laughs> เราได้ไหมเอ้ยเราได้โอ้โหสวยจัดๆโอเคดูดเลือดนะฮะนี่สวยมาก ได้ buff ฟ้ามาใช้ด้วยนะครับผม ถึงแม้ว่าจะไม่ใช้ mana ก็เถอะนะเอ้ยโดนยก ตอนนี้คริซี่เริ่มเป่าเราไม่เข้านะฮะด้วยความที่ของนำเว้ย ของนำเฮ้ย มีการพูดมีการเปิดไมค์ เทลเปิดไมค์ปะ ลับเบอร์ดูปลาให้หน่อยอะไรประมาณนี้โอเค เทลเหมือนว่าจะมี sense นะฮะ รู้ในเรื่องของจะมีแพนด้ามาล้วงนั่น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 ทำอะไร ทำอะไรบึ้มเขาให้เรียบร้อยนะ <laughs> โอเค นะเอลสูอีกคนยังไง คลีซี่ปล่อยผีเสื้อมานะครับผม เราจะเข้าป้อมวะ ได้ เลยสวยโอเคนะฮะ นะ ลิงเอา buff ฟ้าอยู่ โอเคมาคุ้มกันลิงดีกว่านะฮะ สวัสดีพ่อหนุ่มลิง ลิงจะเอายังไง ลิงจะเอาเอลซูขอด้วยขอ assist หน่อยโอ้โหไม่ทัน <laughs> โอ้โหไม่ทันลิงเข้าโคตรไวนะฮะโอเคชิ้นที่3นะครับผมอาโกนี่นะฮะ เอามาในเรื่องของปล่อย skill แล้วเนี่ยเราจะติด เรียกได้ว่ามันจะติดสถานะใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมเป็นสถานะคล้ายๆเกาะไฟนะฮะ มันจะเผานั่นเองนะฮะ แล้วก็ เรอาบิชชิ่งนะครับผม เอามาเสริมในเรื่องของดูดเลือดจุ๊บๆแบบนี้นะครับผม โอเค rune ที่ผมใส่นะฮะสำหรับมาจ้าก็จะเป็น Blood Magic 5 แล้วก็ Protect 5 นะฮะ แล้วสีแดงกับสีเขียวก็จะเป็น rune เจาะเกราะเวทเลยนะครับผม Stain กับ Desolate นะฮะ โอเค มาจ้าออกตัดเลือดทีนะโอเคจัดให้เพื่อน จัดไป สงสัยแพนด้าเริ่ม รำคาญ <laughs> ทาร่านะฮะงั้นเดี๋ยวผมออกตัดเลือดให้ มาแล้วมาช่วยแล้วทาร่าสิไปใส่บื้อหึมเรียบร้อยนะฮะ สวยจัดจัด ลัมเบอร์เราจะตายแล้วเพื่อนโอเค เดี๋ยวออกตัดเลือดให้นะฮะน่าจะต้องออกต่อจาก เรียบิชชิ่งนะครับผมเดี๋ยวขอได้เรียบิชชิ่งก่อนแล้วไปออกตัดเลือดให้เพื่อนนะฮะ ว่า skill ของเรานี่ไกล เหมาะแก่การออกตัดเลือดโคตรๆนะฮะไกลและกว้าง นี่คือว่าจะเอามาตัด เอลสุนะครับผมที่ยิงดูดเลือดแล้วก็ ทาร่านะฮะ เป็นแพนด้านี่เล่นใหญ่แพนด้าเล่นใหญ่เกินไปแล้วเพื่อน โอ้โหช่วยเอ้ยนั่นไง นั่นไง ซอยอยู่ คอยซอยเจ้าอยู่แล้วตายไหมแพนด้ากูตายแล้วออกเอ้ยได้อยู่ slow หนักมาก โอเค ulti ยามานอีก13วิแต่ว่าผมไม่น่าจะรอดเอารอดเฉยวะ โอ้โหลัมเบอร์มาช่วยนะครับผมจังหวะนี้นะฮะแล้วลาดนกโอ้โหลาดไม่ทันโอเคแต่ได้อยู่โอ้โหทาร่า ulti อีก2วินะทาร่าจ๋าบะฮึมตูมเข้าไป <laughs> อย่างวันนี้นะครับผมเรียบร้อยนะฮะสำหรับทาร่า บอกเลยว่ามาจ้าเนี่ยเวลา ulti เราเอาตัวไปถูได้นะคือมันแรงนะ มันเหมือนไม่แรงแต่มันแรงนะผมจริงๆเป็นตัวที่ skill แบบ งองแงงมากนะฮะ ดูแบบเหมือนไม่แรง <laughs> แต่จริงๆนี่แฝงด้วยความแรง นะครับผม แรงและแบบสามารถปล่อยได้รัวๆนะฮะ เพื่อนของเราได้นั่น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 อันนั่นนั่นนั่นอันนั้น ออนสล็อตเลยนะครับผมในจังหวะนี้นะฮะ ลัมเบอร์ออกลัมเบอร์โอ้โหลัมเบอร์เล่นดีว่ะท่านผู้ชมลัมเบอร์สามารถโซนออกไปได้ถึง4คนนะฮะในจังหวะเมื่อกี้นะครับผม สวยจัดๆแล้วทาร่าเข้ามานะฮะในจังหวะนี้ยังไง มังกรจะตายแล้วมังกรก่อนไหมเพื่อนมังกรก่อนเอ้ยโอ้โหโดนไหมเนี่ยใครได้วะ ใครได้โอ้ยเราได้อยู่เราได้อยู่สวยอยู่ นะแต่แพนด้าเราตายแล้วโอเคลิงเข้าไปอยู่ สวยนะครับผมทาร่า ulti ผมจะมาแล้ว ulti ผมใกล้แล้วโอเคทาร่าชี้ไปใส่ slow แล้วก็บะฮึมเรียบร้อยนะครับ อ่าฮะหนังสือตัดเลือดโซสกอร์โอเค ชวบนี่เริ่มดูดเลือดแรงนะฮะเราเอลซู ระวังเอลซูก่อนนะครับผม มีเลอาเบชชิงนี่โคตรโคตรดีนะฮะโอ้โหโดนยิง แต่ดึงเลือดกลับมาได้เหมือนเดิม <laughs> ได้ไหมเนี่ยเพื่อน ได้เหรอผมว่าไม่น่าได้ว่ะโอเคเขาถอยเข้าป้อมแล้วนะฮะ สามารถดูดเลือดจากคีปได้ชัวร์ นี่ ปล่อยแต่ละทีนี่ได้เลือดกลับมาแบบ100 กว่าแพนด้า ยังไงยังไงสิเอาจังใสสิเอาจังใสนะฮะ ดูดเลือด <laughs> ไม่ต้องกลับบ้านให้ยุ่งยากเหมือนมีบ่อน้ำเคลื่อนที่ ดูดเลือดอีกแล้วเห็นไหมเต็มแล้วนะครับผมในจังหวะนี้นะฮะ เพื่อนของเราเหมือนว่าจะไปโซนมังกร ลิงเข้าไปทุบทาร่า ผมมาแล้วครับผม มาแล้วผมมาแล้วผม สวยจัดๆโอเค ตัว damage เขาหายไปแล้วนะฮะ เอามังกรเลยเพื่อนเดี๋ยวผมต้องไปโซน ตรงนี้ออกไปก่อนนะฮะ ชัวร์โอเค skill นี้ก็ดอกแล้วเอ้ยเอลสุมาในพุ่มเห็นอยู่ โอ้โห sniper Ghost Warrior นะครับแล้วแพนด้าเข้ามาทำไมเรียบร้อยเอลสุรัตไม่ทัน ลัมเบอร์ได้ไหม ลัมเบอร์ชนทีชนโอ้โห เอลสูก็หลบดีนะเนี่ยโอเคเราได้ Soul Scar แล้วนะฮะ ชิ้นต่อไปเอาเป็นโซลิงออร่าแล้วกันนะครับผม เอามาเพิ่มเลือดแล้วก็ลดเกาะเวท ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยฮะ จะทำให้เราถึกด้วยนะครับผมโซลิงออร่าโชว์เขาให้โอ้โห <laughs> แรงนะเนี่ยทำไปเล่นไป โชว์อีกที skill ก็ cooldown ไวๆนะฮะมาจ้า ตีป้อมเลยจ้า ตีป้อมเลยจ้าปล่อยอีกโชว์หนึ่ง 1,200นะ ตอนนี้บัตเตอร์ไฟเข้าไม่ได้ครับผมพูดตรงๆก็คือเข้าไม่ได้เลยนะฮะ โอเคแต่ว่าเราก็ห้ามประมาทนะครับผม นั่นไง เอาอีกแล้วทาร่าตัดเลือดหนึ่งที นะครับเรียบร้อย นี่ว่าเลือดเด้งยากแล้วนะครับผมสำหรับทาร่าตอนนี้นะฮะ เจอโซสกอร์เข้าไป แพนด้าอยู่ล่างนะครับผม เกมกลับมาส่งๆให้เทลโดนไล่ เทลโดนไล่ไปช่วยเทลหน่อยโอ้โหเทลตรงนี้มีบัตรลิงเข้าไปทุบบัตรหนึ่งทีตู้มโอ้โหลิงโคตรแรง นะฮะแต่ว่าเทลกับแพนด้าเราตายว่ะ จะจบเหรอเพื่อน จบได้เหรอ ลิงเขาวิ่งไปตีป้อมบนว่ะท่านผู้ชม จบไม่ได้นะเนี่ยลัมเบอร์ถอยโอ้โหเอลสุโดนไป1,200เกือบตายเหมือนกันนะฮะ เอลสุยังไงโอ้โห เกือบไปแล้วเอาป้อมอยู่เอาป้อมอยู่ เอาป้อมอยู่ เอาป้อมอยู่แต่เอาชิปอ้าวชิปคลิปหมด ไปแล้วกูโอ้โหโดนทาร่า slow โดนเกาะเผาโอ้ยโอ้ไม่รอดแล้วจังหวะนี้ ulti ไม่มี <laughs> โอเคไปกันต่อนะฮะ ล่างสี่ตัวเลยเมื่อกี้นะครับผมไปยาวๆนะฮะ ตอนนี้คงต้องเอา dark ไปจบนะฮะ เพราะว่าการขึ้นบ้านก็เอาจริงทีมเราก็ขึ้นง่ายนะครับผมมีเทล ฝั่งตรงข้ามก็กันป้อมไม่เก่งด้วยนะฮะโอเคเพราะว่าค่อนข้างที่จะมี fighter เยอะนะฮะ <laughs> มีบัตเตอร์ไฟก็แพนด้านะครับผมโอเคชิชะเอ้ย ตีสองคนเลยเหรอเพื่อน เอาไม่มีใครมาช่วยเราตีเลยเหรอ โอ้ โอเค ยืนค้ำให้เทลยิง ยืนค้ำให้เทลยิงยาวๆยิงเลยเทลได้แล้วนะฮะสวยจัดๆโอเคได้เวลาไปหาเพื่อนเลย มีคนฟรี มีคนฟรีโอ้โหทาร่ามายืนหลุดหรือเปล่าเนี่ย ลาก่อนทาร่าเฮ้ยฟรีไปหนึ่งศพ <laughs> เรียบร้อยได้โซลิงออร่าเลยนะครับผมโอ้โห จังหวะนี้นะฮะจบแล้วนะครับผมน่าจะจบได้ ลิงได้เอลสูด้วยแพนด้า อย่าทำเพื่อนฉัน slow หนักมาก slow เป็นหนึ่งทีคลิซี่เข้ามาขอ slow หน่อยเชื่อโอเค นะครับผมมีเทลยิงป้อมมันสบายแบบนี้นี่เอง จังหวะนี้นะครับ ขึ้นป้อมดีกว่าเหลือคิซี่แค่คนเดียว น่าจะไม่รอดโอ้โหโดนลัมเบอร์ยกโดนลัมเบอร์ยกด้วยตายเลยจังหวะนี้ เรียบร้อยนะครับผม จบ ด้วยสกอร์ที่สวยงามมาก เรียบร้อยนะครับผม สุดจัด สุดจัดประดัดคลิก <laughs> ลิง MVP นะฮะโอเคมาดูสกอร์กันดีกว่านะครับผม ได้ดาวมาหนึ่งดวง ลิงได้ MVP นะฮะสกอร์ 11.3 เป็นอันดับ2นะครับผมทำ damage ไป 70,000 นะฮะ 73,000 โอ้โหเท่าๆกับลิงเลยนะเนี่ย นะครับผมแล้วก็ทีมเราเนี่ยมีเทลอันนัส อันดับ 35 ของภาคใต้ด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอดนะครับผม โอเคก็ถือว่าโอเคนะครับผมในเกมนี้นะฮะมาจ้ายืนกลางนะครับผมก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่น่าเอาไปลองนะครับผมสำหรับคนที่เล่น mage อยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามาจ้าหลักๆเลยที่มันเก่งก็เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ mana นะครับผมแต่ว่าคนส่วนมากเขาจะ เอาไปยืนเลน offlane ซะมากกว่านะฮะจะเอาไปกดเลนพวก fighter นะครับผมแต่ว่าการเอามายืนเลนกลางเนี่ยก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็น่าลองเหมือนกันนะครับเพราะว่า ยังไงอะ skill มันก็ดีนะมันก็เป็น mage ตัวหนึ่งที่ skill ค่อนข้างไกลนะครับผมก็สามารถสู้กับ mage ตัวอื่นได้พอสมควรเลยนะฮะแล้วยิ่งถ้ามี rune ดูดเลือดแล้วก็เรียบิชชิ่งเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ายืนยาวๆนะครับผม <laughs> อยู่เลนกลางได้ดีมากๆนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ลองก็สามารถเอาไปลองได้นะครับเก่งอยู่นะฮะสำหรับมาจ้าเลนกลางนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะฮะ see you again ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะหรือว่าอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะสำหรับวันนี้ก็ see you again ไว้เจอกัน ใหม่ bye bye bye.